สี่วิธีนี้จะทำให้คุณสำเร็จไวขึ้นครับ นี่คือวิธีคิดที่จะทำให้ speed ทุกอย่างในชีวิตคุณแทนที่จะเป็น ห้า ปี สิบ ปี แต่คุณสามารถสำเร็จได้ไวขึ้นแบบปี สอง ปีอะไรเงี้ย ข้อที่หนึ่งนะจำไว้เลยนะเคล็ดลับของคนสำเร็จเลยคือ speed มาก่อน perfection ครับ คนส่วนใหญ่บอกว่าทำทุกอย่างต้อง perfect ต้องคิดแล้วคิดอีกต้องรอบคอบ แต่ความลับธุรกิจไม่ใช่ โอกาสผ่านมาแวบๆดังนั้น ความเร็วในการตัดสินใจมีคุณค่ามากกว่าความ perfect ในการตัดสินใจ บางทีกว่าคุณจะคิดนู่นคิดนี่มันไปแล้วครับดังนั้นพอเวลาคุณมีไอเดียอะไร สิ่งที่คุณทำได้คือให้เริ่มต้นเลย ทดลองก่อนไม่ต้องเริ่มต้นใหญ่ทดลองก่อน ลองทดลองลงทุนลองทดลองทำเล็ก ๆ ก่อน เพื่อ test ว่าไอเดียเนี้ยมัน work ไหมอย่าไปรอคิดสุดท้ายอ้าว ตลาดวายเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สำคัญเลยคือ speed มาก่อน perfection ข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง ครับ action and adaptation ก็คือการ take action และปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ take action แล้วเปลี่ยนให้ action แล้วปรับ take action แล้ว up level ขึ้นมาใหม่นี่คือข้อที่ สอง คุณไม่มีทางสามารถที่จะนั่งจินตนาการแผน perfect ทุกอย่างแล้วคิดว่าโป้งเดียวแล้วมันสำเร็จเลยไม่ใช่ ความสำเร็จที่คุณเห็นในทุกๆ ธุรกิจเนี่ยมันเกิดจากลองแล้วปรับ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  ข้อที่สามโฟกัสโฟกัสแปลว่าอะไรโฟกัสแปลว่าอย่าพึ่งไปทำธุรกิจอื่นผมเห็นหลายคนเลยนะที่ตอนช่วงที่ยังไม่ได้เติบโตอะไรมาก แล้วพยายามที่จะเขาเรียกกระจายอะกระจายความสนใจอะเอาจันทร์ศุกร์ทำงานหนึ่งเสาร์ทำงานหนึ่งอาทิตย์ทำงานหนึ่งแล้วก็บอกตัวเองว่านี่คือการทำเงินหลายช่องทาง มันก็ถูกฮะการทำเงินนั่นนั่นคือการทำเงินหลายช่องทาง แต่คุณจะทำเงินหลายช่องทางได้ก็ต่อเมื่อคุณมีช่องทางหลักที่เป็นช่องทาง make money ของคุณแล้ว ให้มันสบายใจแล้ว ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นบ้านแตกสาแหรกขาดอะเงินตรงนี้ก็เข้ามานิดไอ้นี่ก็ไม่ได้ตั้งใจก็เข้ามาหน่อย สุดท้ายคุณจะไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นก้อน ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย เอาโฟกัสอย่างสองอย่างหรือจริงๆอย่างเดียวอะเอาให้สุดในอย่างนั้นก่อน แล้วพอมีเงินเหลือจากนั้น ค่อยเอาไปลงทุนในอย่างอื่นครับ และข้อที่ สี่สำคัญมาก คุณต้องกล้ากอดความผิดพลาด คุณต้องกล้ากอดความ mistake ที่คุณสร้าง เพราะถ้าคุณไม่กล้ากอด mistake คุณไม่กล้ากอดความผิดพลาดของคุณน่ะคุณเป็นโรคกลัวความผิดพลาด คุณจะทำอะไรไม่ได้เลย ทุกอย่างจะต้องเป๊ะต้อง perfect เท่านั้น สุดท้ายวนกลับไปข้อแรกคือทำทุกอย่างมันช้าไปหมดกว่าคุณจะเริ่มทำก็ตลาดวายกว่าคุณจะเริ่มทำคนอื่นเอาไปกินหมดแล้วครับนั้นคุณต้องทำเร็ว แล้วกล้ายอมรับความผิดพลาด กล้ากอดความผิดพลาดและให้อภัยตัวเอง และ move on เริ่มต้นใหม่ครับ